ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย กระจายเสียงด้วยความถี่ 191 กิโลเฮิรตซ์ ในระบบ AM และระบบ FM ด้วยความถี่ 92.5 เมกะเฮิรตซ์ กระจายเสียงจากกรมประชาสัมพันธ์ กรุงเทพมหานคร เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกา ถึง 17 นาฬิกา 30 นาที รายการที่ท่านจะได้รับฟังในภาคเช้าวันนี้มีดังต่อไปนี้ หลังจากแจ้งรายการแล้ว จะเสนอคติพจน์ประจำวัน ต่อจากนั้นเป็นรายการตู้เพลงหรรษา 6 นาฬิกา 30 นาที รายการสาระน่ารู้ 7 นาฬิกา รายการข่าวเช้านี้ 8 นาฬิกา รายการนานาน่ารู้ 8 นาฬิกา 30 นาที รายการบางกอกกระซิบ 8 นาฬิกา 45 นาที รายการบ้านน่าอยู่ จนถึงเวลา 17 นาฬิกา 30 นาที ปิดสถานี การที่ท่านจะได้รับฟังต่อจากนี้เป็นรายการจบข่าวสาวประเด็น
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการจบข่าวสาวประเด็นกับจุฑาทิพย์ สุดทัง ดราม่าแพรวา นิชาภัทรที่เคยป่วยเป็นโรคซึมเศร้า แต่ไม่ชอบให้ใครเข้ามาปลอบใจด้วยคำว่าสู้ๆ นะ ไม่เป็นไรนะ เรื่องนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นไวรัลเลยนะคะ ที่คุณแพรวา นิชาภัทรเนี่ย เขาให้สัมภาษณ์ไว้ในรายการรายการหนึ่ง เมื่อช่วงประมาณต้นเดือนตุลาคม 66 ตอนนี้เป็นกระแสและก็เป็นที่พูดถึงมากมายในโลกออนไลน์นะคะ และโดยเฉพาะในกรุ๊ปกรุ๊ปหนึ่งในโซเชียลมีเดีย เขาต่างถกประเด็นนี้กันเยอะแยะมากมายหลากหลายเลยว่า แล้วถ้าเป็นเราผู้ซึ่งเป็นเพื่อน หรือว่าใครก็ตามที่เป็นผู้รับฟังเนี่ย จะต้องปลอบใจกลับไปด้วยคำว่าอะไรถึงจะพอใจ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะคะ หรืออีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเพื่อน หรือคนรอบข้างที่รับฟัง ว่าจะต้องทำยังไง พูดยังไงถึงจะถูกใจ ส่วนเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดจะเป็นยังไง เดี๋ยวจบข่าวสาวประเด็นจะมารายงานเรื่องนี้ให้ฟังค่ะ คือต้องบอกก่อนว่าสำหรับส่วนตัวแล้วนะคะ พอได้ยินบทสัมภาษณ์นี้ของคุณแพรวา ก็รู้สึกว่าเฉยๆ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าพอบทสัมภาษณ์นี้มันถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีชาวเน็ตมากมายมาคอมเมนต์ แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันถึงบทสัมภาษณ์นี้กันเยอะแยะ ยกตัวอย่างเช่น ในฐานะคนที่เป็นโรคซึมเศร้ามาก่อน ใครหวังดี เจตนาดี จะพูดยังไงกับเรา เราก็รับไว้นะ ถ้าพวกมาด่าอ่อนแอ คิดไปเองนั่นนี่ก็ด่ากลับ แล้วก็มีคนมาตอบเม้นว่า ใครจะพูดแบบไหน ถ้าเขาพูดด้วยความหวังดีควรรับไว้ ไม่ชอบคำพูดไหนควรหัดจัดการกับความรู้สึกของตัวเอง หรือบางคอมเมนต์ก็จะเข้ามาพิมพ์แนะนำว่า งั้นขอไม่เอาตัวเองเข้าไปยุ่งดีกว่า เดี๋ยวจะพูดอะไรไม่เข้าหู ซึ่งเนี่ยแหละค่ะ ก็ไม่รู้จะมองในแง่มุมไหนดี แง่มุมไหนถูก หรือแง่มุมไหนผิด เพราะว่าในมุมของคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย เขาก็จะมีกระบวนการความคิดหนึ่งที่คนปกติทั่วไปไม่เข้าใจนะคะ พอได้รับฟังการระบายปัญหาของคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า บางทีคนที่รับฟังคิดอะไรเขาก็พูดออกไปเลย ว่าเออ สู้ๆนะ เราเป็นห่วงนะ เป็นกำลังใจให้นะ หรือว่าเขาก็อาจจะมีเจตนาแบบนั้นจริงๆ แต่เขาอาจจะใช้คำพูดไม่ถูกใจของผู้ป่วยซึมเศร้าหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้ ใครเป็นโรคซึมเศร้าแล้วมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ หรือใครที่มีคนรอบตัวคนใกล้ชิดเป็นโรคซึมเศร้า และไม่รู้จะจัดการคำพูดยังไงเวลาเขามาระบายอะไรให้ฟัง ก็สามารถโทรเข้ามาพูดคุยกับทางสถานีได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้รายการจบข่าวสาวประเด็นได้หมดเวลาลงแล้ว ไว้พบกันใหม่ค่ะ
รายการที่ท่านจะได้รับฟังต่อจากนี้เป็นรายการ ตู้เพลงหรรษา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตู้เพลงหรรษา กับดีเจปีใหม่และดีเจบุ๋มบิ๋ม ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะ กระจายเสียงจากกรมประชาสัมพันธ์กรุงเทพมหานคร FM 191 เมกะเฮิรตซ์นะคะ
ค่ะ เวลานี้ก็ตรงกับเวลาที่น้องๆนักเรียนนักศึกษาเลิกเรียนกันแล้ว อาจจะนั่งรถหรือทำการบ้านเรียนพิเศษอยู่นะคะ ใครที่ว่างๆก็หมุนคลื่นมาฟังเราได้ เปิดต้นชั่วโมงแรกของรายการตู้เพลงหรรษา เราไปฟังเพลงเพราะๆจากซุปตาร์อันดับหนึ่งตลอดกาลของเมืองไทย อย่างคุณเบิร์ดธงชัยกันดีกว่าค่ะ ไม่ว่าจะปล่อยเพลงไหนก็ติดหูติดใจผู้ฟังไม่เคยเปลี่ยน ครั้งนี้ได้มาถ่ายทอดความโรแมนติกของปาฏิหาริย์แห่งรัก ผ่านเสียงเพราะๆในเพลงรักเอ๋ย
รักเอ๋ยแม้นานนานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอ ไม่เคยมีวันห่างไกล รักเอ๋ยเมื่อรักแท้เกิดในใจ ไม่มีวันที่รักจะจากไป นานเท่าไรยังผูกกัน
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้นั่งดูดาวข้างเธออีกหมื่นวัน และยังไปจุมพิษเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆ นนะเธอ
ค่ะ ก็จบลงไปนะคะกับเพลงที่เปิดไปเพลงรักเอ๋ยของคุณเบิร์ดธงชัย โดยเนื้อหาเพลงรักเอ๋ยเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวความรักที่อยู่เหนือกาลเวลาและความมั่นคงในหัวใจ รักของผู้ชายคนหนึ่งที่เฝ้ารอคนรักมานานนับพันปี จนมาถึงโอกาสสุดท้ายในชาตินี้ ที่ได้มาร่วมเดินทางเข้าสู่ดินแดนอันลี้ลับด้วยกัน พร้อมกับความเชื่อที่รอการพิสูจน์ กับคำพูดที่ว่า สิ่งที่ไม่เห็นไม่ใช่ไม่มี ได้เสียงร้องนุ่มละมุนของคุณเบิร์ดธงชัย มาถ่ายทอดเรื่องราวความรักที่มั่นคง ตราตรึง ทรงพลัง โดยโปรดิวเซอร์ยอดฝีมืออย่างคุณแอมอัจฉริยา ที่ฝากผลงานเพลงที่น่าประทับใจมาแล้วมากมาย รับหน้าที่ทั้งโปรดิวและแต่งเนื้อร้องทำนอง ทางโปรดิวเซอร์จึงชักชวนแบงค์รัฐวิทย์ที่ประสบความสำเร็จในฐานะโปรดิวเซอร์ของโจอี้ภูวศิษฐ์มารับหน้าที่เรียบเรียงดนตรีให้กับเพลงนี้ด้วย ซึ่งเสียงพิณและท่อนคอรัสในเพลงนี้ ก็ได้โจอี้ภูวศิษฐ์มาเป็นแขกรับเชิญ เสริมความกลมกล่อมให้กับเพลงทำให้รักเอ๋ยเป็นเพลงที่ลงตัวได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ
ค่ะ ส่วนเพลงดาวหางฮันเล่ของวงเฟลโลนะคะ มีเนื้อร้องที่กินใจสื่อความหมายถึงความรักที่แสนจะโรแมนติก จนหลายๆ คนเนี่ยมองว่าเป็นเนื้อเพลงและเสียงทำนองที่ถ่ายทอดเรื่องราวมาอย่างดีเลยนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าดาวหางฮันเล่คืออะไร ดาวหางฮันเล่นะคะ คือดาวหางที่มีวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ และจะเข้าใกล้โลกมากที่สุดในทุก 75 ปีค่ะ ซึ่งในเนื้อเพลงนะคะจะพูดถึงคู่รักคู่หนึ่งนะคะ ที่บอกกันว่าจะอยู่ดูดาวหางฮันเล่ด้วยกันนะคะ ส่วนใครที่กำลัง in love อยู่นะคะ อย่าลืมส่งเพลงนี้ให้คนที่เรารักฟังกันนะคะ ไปต่ออีกหนึ่งผลงานจากสาวๆวงเกิร์ลกรุ๊ปที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ พูดเลยนะคะว่าพอเราเปิดขึ้นมาเนี่ย จะไม่มีใครที่จะไม่รู้จักเพลงของเขาเลย นั่นก็คือเพลง เดจายูจากสาวๆวงพิกซี่ค่ะ ไปฟังกันเลย
นอนคุยแชทกับเธอ Let's start เที่ยงคืนยันตีสองยังไปแชทกันต่อในฝันของฉันถึงเช้าเลยไม่ว่า morning evening until midnight ก็ยังอยากเจอมันไม่ใช่แล้วนะ มันยังไงยังไงแล้วนะ ฉันนั้นจะไม่ทนแล้วนะเธอนั้นช่วยมารับผิดชอบทีเธอก็กวนใจของฉันเสมอ ไม่ให้พักเลย ไม่มีตอนไหนไม่คิดถึงเธอ Oh boy you give me deja vu. Oh deja vu. Oh boy you give me deja vu. Oh deja vu. Oh baby คิดถึงเธออีกแล้วไม่ deja vu.
ตอนประถมใครก็ชื่นชม ชมว่าเธอนั้นสวยเด่น พอป.2ดูสิดู วันไหว้ครูเธอถือพาน พอป.3ไม่ต้องถาม เธอน่ารักเกินกว่าใคร
ช่วงม.ต้นเธอชอบกีฬาวิ่งกรีฑาได้ที่หนึ่ง พอม.2วิชาขับร้องใครก็ชมว่าเพราะจัง พอม.3วิชาวาดเขียนแน่นอนรูปเธอสวยกว่าใคร ต่างกับฉันอย่างสิ้นเชิง ที่ไม่มีใครสนใจ เพื่อนในรุ่นยังจำไม่ได้เลย เรียนก็เรียนไม่ค่อยเก่ง ครูสอนยังไม่ฟังอีก ดันทะลึ่งไปคิดถึงเธอ หากเป็นวิชาที่ต้องสอบ ฉันรับรองต้องท็อปเรื่องเธอ
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับสำหรับผลงานเพลงเดจายู เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่เปิดโอกาสให้พวกเธอทั้ง 3 คนได้โชว์ความสามารถกันแบบจัดเต็ม ทั้งแรป แดนซ์ และท่อนไฮโน้ต เรียกได้ว่าโดดเด่นด้วยซาวด์เสียงอิเล็กทรอนิกส์ที่ชวนให้เราโยกไปตามจังหวะ และริฟกีตาร์ในช่วงอินโทรที่ติดหูตั้งแต่ครั้งแรกที่ฟัง ด้านเนื้อหาของเพลงเป็นการนำคำว่าเดจาวู หรืออาการที่เราได้พบกับเหตุการณ์บางอย่าง แล้วเกิดความรู้สึกว่าเราเคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อน มาร้อยเรียงเข้ากับอาการที่เราแอบชอบคนคนหนึ่ง จนทำให้เรารู้สึกคิดถึงคนคนนั้นอยู่บ่อยๆ ทั้งๆที่เราเพิ่งจะเจอกันไม่นาน แต่ทำไมกลับรู้สึกเหมือนเราเคยเจอกันมาแล้วหลายครั้ง จนทำให้หัวใจของเราไม่ได้หยุดพัก สำหรับใครที่ฟังเพลงนี้จะรู้สึก in love มากๆเลยนะคะ
ส่วนเพลงท็อปในรุ่นของ Hunter นั้น มีแก่นเรื่องเกี่ยวกับความเก่ง การชื่นชมในสายตาของฝ่ายชาย โดยเนื้อหาจะพูดถึงชีวิตของผู้หญิงในวัยเรียน และเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน การแสดงอารมณ์และความรู้สึกของเพลงนี้ ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ฟังสามารถเข้าใจ และเชื่อมั่นในตัวเองได้ดียิ่งขึ้น ท่อน หากเป็นวิชาที่ต้องสอบ ฉันรับรองต้องท็อปเรื่องเธอ บ่งบอกถึงวิชาของตนที่ถนัดที่สุดคือเรื่องของฝ่ายหญิง เทียบเท่ากับคนคลั่งรักมากเลยค่ะ เสน่ห์ของดนตรีเพลงท็อปในรุ่น เป็นเพลงที่มีสไตล์และเนื้อหาที่น่าสนใจ ดนตรีของเพลงนี้ดีต่อหู และมีความสมบูรณ์แบบมากเลยค่ะ เพลงท็อปในรุ่นเป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่มีความไพเราะ เล่าผ่านความเก่ง และการชื่นชมในสายตาของฝ่ายชายได้เป็นอย่างดี โดยเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่นำเสนอมุมมองความเก่ง การชื่นชม และทำให้ผู้ฟังยิ้มตามได้เป็นอย่างดีทีเดียว ท่านผู้ฟังที่ยังไม่เคยฟังเพลงท็อปในรุ่นของ Hunter นั้น อย่าลืมไปฟัง และติดตามกันนะคะ สำหรับในช่วงนี้เรามีสาระดีๆที่เกี่ยวกับความสวยความงาม จากรายการเคล็ดลับความสวยมาฝากสาวๆกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับรายการเคล็ดลับความสวยที่จะไม่ลับอีกต่อไป วันนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับโบท็อกซ์ซึ่งเป็นหนึ่งในหัตถการเสริมความงามที่กำลังถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก หลายคนยังไม่รู้ว่า แท้จริงแล้วโบท็อกซ์คืออะไร มีวิธีการทำงานอย่างไร สามารถนำมาใช้ทำอะไรได้อีกบ้าง มารู้จักโบท็อกซ์ให้มากขึ้นกันค่ะ โบท็อกซ์คือชื่อทางการค้าของสารโบทูลินัมท็อกซิน A ซึ่งเป็นสารสกัดจากแบคทีเรีย ถูกนำมาใช้ในวงการเสริมความงามอย่างแพร่หลาย และยังสามารถนำมาใช้ทางการแพทย์ได้ด้วยค่ะ ทำไมต้องฉีดโบท็อกซ์นะคะ การฉีดโบท็อกซ์ไม่เพียงแต่ฉีดเพื่อเสริมความงามเท่านั้น แต่ยังสามารถใช้ในทางการแพทย์ เพื่อรักษาโรคบางชนิดได้ค่ะ โบท็อกซ์กับความงามนะคะ คนส่วนใหญ่นิยมฉีดเพื่อปรับรูปหน้าค่ะ มีทั้งโบท็อกซ์ลดกราม ลิฟต์กรอบหน้า ลดริ้วรอย ริ้วรอยใต้ตา หน้าผาก โบท็อกซ์คิ้ว โบท็อกซ์ยกมุมปาก และยังสามารถฉีดบริเวณแขน ขา ให้เรียวเล็กละมุนได้ด้วยค่ะ น่าสนใจมากๆ สำหรับโบท็อกซ์กับการแพทย์นะคะ จะช่วยในโรคภาวะเหงื่อออกมาก เช่น ภาวะเหงื่อออกมากผิดปกติที่รักแร้ และภาวะหลั่งเหงื่อออกมากผิดปกติที่ฝ่ามือค่ะ ช่วยในเรื่องภาวะกล้ามเนื้อหดเกร็ง ภาวะกล้ามเนื้อตาหดเกร็งผิดปกติ การหดตัวผิดปกติของกล้ามเนื้อหูรูด และภาวะตาเหล่ค่ะ แต่โบท็อกซ์ก็มีอันตรายนะคะ ไม่ควรซื้อโบท็อกซ์มาฉีดเอง หรือให้คนอื่นฉีดให้ หรือถ้าเราไปฉีดโบท็อกซ์กับคลินิกที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ อุปกรณ์ในคลินิกที่ไม่สะอาดมากพอ ไม่มีระบบการดูแลความสะอาดปลอดเชื้อ หากเลือกฉีดในคลินิกแบบนั้น จะทำให้โบท็อกซ์มีการปนเปื้อน เสื่อมคุณภาพ และเมื่อนำมาฉีด สามารถเกิดการอักเสบติดเชื้อหลังจากฉีดได้ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับรายการเคล็ดลับความสวย แล้วมาพบกันใหม่ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา 16:30 น.ถึง 16:35 น.ต่อไปรับชมรายการตู้เพลงหรรษากันต่อเลยค่ะ
เฮ้ย ชนแก้ว
เขาว่าคนเหมือนหมาตอนดื่มเหล้า เพราะตอนเมาเห่าหอนหาเรื่องทั่ว จะใหญ่เล็กแค่ไหนไม่เคยกลัว จริงแล้วตัวเองใหญ่ไม่เกินโลง
เลิกเถอะค่ะ
เลิกเถอะครับ เลิกเถอะค่ะ เลิกเถอะค่ะ
ถ้าเราเห็นคนที่เรารักดื่มเหล้า คำคำนี้ยากไปไหมที่จะบอกกับเขา ไม่มีอะไรดีกว่าการทำเพื่อคนที่คุณรัก ชวนคนที่คุณรักเลิกเหล้าดีกว่าเสียเขาแล้วเศร้าในวันข้างหน้า รับคำปรึกษาและสามารถติดต่อเข้าร่วมโครงการได้แล้ววันนี้ ที่โรงพยาบาลจิตเวชและหน่วยงานสังกัดกรมสุขภาพจิตทั่วประเทศ ด้วยความหวังดีจาก สสส.
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่จะสวยงาม ที่จะงดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแหงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า ไม่เคยจะคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉัน อยากขอบคุณเรื่องดีและร้ายที่ทำให้เราได้พบกัน ต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงมันจะเป็นของเธอเท่านั้น
ขึ้นแท่นเจ้าพ่อเพลงรักรายต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวง No One Else ที่ล่าสุดปล่อยเพลงรักชื่อยาว ต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงจะเป็นของเธอเท่านั้น เรื่องราวความรักความสวยงาม เมื่อนานวันก็จะมีแต่ความอิ่มเอมในหัวใจ ที่ตอนนี้กลายเป็นเพลงอันดับหนึ่งไปแล้ว ในหลายแพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง และน่าจะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ถูกบรรจุลงในเพลย์ลิสต์ใช้สำหรับงานแต่งแน่นอนค่ะ No One Else กลุ่มศิลปินแนว R&B ประกอบด้วยสมาชิกคุณใหม่กิติวัฒน์ คุณกุ๊กจิตติพล และคุณแนตตี้จิรุต เจ้าของเพลงดังมากมาย อย่างเพลงยังไม่ลืม คนที่ยังไม่รู้ว่าใคร อาจเรียกว่ารัก นักสะสม และเพลงอื่นๆ อีกมากมายนะคะสำหรับซิงเกิลล่าสุด ต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงจะเป็นของเธอเท่านั้น เล่าเรื่องราวความรักที่แสนเบิกบานใจ ถูกถ่ายทอดผ่านการเปรียบเทียบสิ่งต่างๆ บนโลกใบนี้ ว่าไม่มีอะไรสวยงามเท่ากับการที่มีคนคนนี้อยู่ในชีวิตของเรา จนอยากจะมอบทุกเพลงรักบนโลกใบนี้ให้กับเธอคนที่เรารักคนเดียวเท่านั้น ผ่านการเขียนเนื้อเพลงโดยแทนลิปตาที่เข้ามาช่วยเสริมให้เพลงนี้เต็มไปด้วยความสวยงาม อบอวลไปด้วยความสุขนะคะ ซึ่งเพลงนี้เป็นตัวแทนของคนที่มีมุมมองความรักที่มั่นคงและยาวนาน ทำให้ได้เห็นว่าแท้จริงแล้วความรักที่ดีและมั่นคงบางทีก็ไม่จำเป็นต้องสวยหรูเสมอไปนะคะ ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติของมัน และรู้จักรักษาไว้ก็พอ เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังแล้วใจฟูกันหรือเปล่าคะทุกคน และหากใครที่อยากแสดงความรู้สึกให้กับคนที่คุณรักก็ลองส่งเพลงนี้ให้เขาลองฟังได้เลยนะ และทุกคนสามารถติดตามผลงานอื่นๆ ของ No One Else ได้ที่ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ
เมื่อกี้เราก็ฟังเพลงตามใจดีเจไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเอาใจคุณผู้ฟังทางบ้านบ้าง ใครอยากจะขอเพลงอะไรก็สามารถโทรมาขอได้ที่เบอร์โทร 0811122245 ค่ะ จำกัดเพียงสองสายแรกเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อปิ่นค่ะ
น้องปิ่นนะคะ น้องปิ่นอยู่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
อ๋อ จังหวัดอุบล ตอนนี้จังหวัดอุบลอากาศเป็นยังไงบ้างคะ
อากาศเย็นค่ะ มีลมพัดเรื่อยๆ ค่ะ
อ๋อ ก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ วันนี้โทรมาที่รายการอยากจะขอเพลงอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
เพลงขวัญเอยขวัญมาของปาล์มมี่ค่ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ฟังเนาะ ขอบคุณที่โทรเข้ามาร่วมในรายการนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
สายแรกก็ผ่านไปแล้วนะคะ กับน้องปิ่นจากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ กับเพลงขวัญเอยขวัญมานะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่สายที่สองเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแนนค่ะ
ชื่อน้องแนนนะคะ น้องแนนอยู่จังหวัดอะไรคะ
ขอนแก่นค่ะ
ที่ขอนแก่นเป็นยังไงบ้างคะ อากาศเป็นยังไง เริ่มเย็นหรือยัง
อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ แล้วก็มีลมพัดมานิดหน่อยแล้วค่ะ
อ๋อ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้โทรมาที่รายการอยากจะขอเพลงอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ขอเพลงรักแท้ของนุนิวค่ะ
ได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณที่โทรเข้ามาร่วมทางรายการนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ฟัง รอสักครู่นะคะ
ค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็โทรมาครบสองสายแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปฟังเพลงเพราะๆ จากผู้ชมทางบ้านที่ขอกันมาเลยนะคะ
ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมา เอยหนอล่องลอยหลุดไป อยู่ที่ไหนช่วยบอกได้ไหม ใจเอยถึงไม่คืนกลับมา ฝากไว้ให้เธอนานแล้วไม่เจอ วอนช่วยพากลับมา
เฮ้ย ชนแก้ว
เขาว่าคนเหมือนหมาตอนดื่มเหล้า เพราะตอนเมาเห่าหอนหาเรื่องทั่ว จะใหญ่เล็กแค่ไหนไม่เคยกลัว จริงแล้วตัวเองใหญ่ไม่เกินโลง
เลิกเถอะค่ะ
เลิกเถอะครับ เลิกเถอะค่ะ เลิกเถอะค่ะ
ถ้าเราเห็นคนที่เรารักดื่มเหล้า คำคำนี้ยากไปไหมที่จะบอกกับเขา ไม่มีอะไรดีกว่าการทำเพื่อคนที่คุณรัก ชวนคนที่คุณรักเลิกเหล้า ดีกว่าเสียเขาแล้วเศร้าในวันข้างหน้า รับคำปรึกษาและสามารถติดต่อเข้าร่วมโครงการได้แล้ววันนี้ ที่โรงพยาบาลจิตเวชและหน่วยงานสังกัดกรมสุขภาพจิตทั่วประเทศ ด้วยความหวังดีจาก สสส.
สิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้พ่ายก็คือเธอไม่ต้องการ ถ้าเธอยังรักกัน ฉันไม่มีวันจะเปลี่ยน หัวใจ ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ คำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอ เมื่อชะตาชีวิตที่ขีดให้เราพบเจอ จะกอดเธอไว้ให้นานเท่านาน ฟ้าหรือดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้น แม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกัน แต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด
เตรียมหัวใจเต้นแรงไปกับละครพีเรียดฟอร์มยักษ์คุณชาย เรื่องราวความรักที่ถูกปิดกั้นในสังคมจีน และเตรียมหัวใจไว้รักเกินรัก นุนิวชวรินทร์นักร้องนักแสดงรุ่นใหม่ขวัญใจสายวายที่ส่งเสียงละมุนผ่านบทเพลงรักแท้ เพลงรักสุดโรแมนติก มาพร้อมกับดนตรีป๊อปที่ใส่กลิ่นอายความเป็นจีน เป็นเพลงรักฟังสบายที่นุนิวสื่ออารมณ์ได้อย่างเข้าถึง ส่งให้ตัวเพลงเต็มไปด้วย feel ที่อบอุ่น ลึกซึ้ง สวยงาม และยังเป็นเพลงที่ทำให้มีความหวังกำลังใจ คนที่กำลังต่อสู้เพื่อความรัก ไม่ว่าจะเป็นความรักของ LGBT หรือความรักในรูปแบบไหนๆก็ตาม และไม่เพียงส่งต่อความรักผ่านเสียงร้องเท่านั้นนะคะ นุนิวยังคิดท่อนเพลงประโยคภาษาจีนเอง โดยมีแอมอัจฉริยาสาวเก่งที่มารับหน้าที่โปรดิวเซอร์ เชื่อว่าเพลงนี้กินใจใครหลาย ๆ คนนะคะ ฝากติดตามผลงานของนุนิวด้วยนะ ส่วนเพลงของปามี่ส่งขวัญเอยขวัญมา หวังเรียกให้คนไทยมีความสุข หยิบความเป็นไทยมาใส่ในเพลงจนติดหูมาแล้ว ล่าสุดปามี่ก็ยังมีกลิ่นอายความเป็นไทยเบาๆ ในซิงเกิลใหม่ขวัญเอยขวัญมา เป็นเพลงที่ปามี่ตั้งใจแต่งออกมาในช่วงที่หลาย ๆ คนกำลังตกอยู่ในภาวะ ที่บ้านเมืองยังไม่เข้าที่เข้าทาง เพื่อเป็นการเรียกขวัญกำลังใจให้กลับมาหาตัวเอง ทุกคนจะได้มีความสุขเหมือนเดิม และยังยกกองถ่ายไปถ่าย MV กันถึงจังหวัดศรีสะเกษเพื่อเก็บภาพประเพณีช้อนขวัญ พิธีกรรมเรียกขวัญของชาวอีสาน เพื่อมาใส่เป็นส่วนหนึ่งของมิวสิกวิดีโอด้วย ฟังเพลงเพราะๆจบแล้ว อย่าลืมไปติดตามดู MV เพลงซึ้งๆกันด้วยนะคะ ค่ะดีเจปีใหม่คะในช่วงนี้เรามาจัดกิจกรรมให้ผู้ฟังทางบ้านเพื่อรับของรางวัลจากทางรายการดีกว่าค่ะ
ว้าว ดีเลยค่ะ
เรามีกิจกรรมมาให้ผู้ฟังเล่นกันนะคะ เพียงโทรเข้ามาตอบคำถามกับทางรายการสองสายแรกรับไปเลยเสื้อของรายการตู้เพลงหรรษาอยากจะบอกว่าเสื้อสวยมากเลยนะคะ ช้าอดหมดสิทธิ์ รีบๆโทรเข้ามาเล่นกันนะ เสื้อจำกัดเพียงสองสายแรกเท่านั้นค่ะ
จำกัดแค่ 2 สายแรกที่โทรเข้ามาตอบคำถามนะ โทรเข้ามาร่วมกิจกรรมได้ที่เบอร์ 0811122245 ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออ้ำค่ะ
น้องอ้ำอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
วันนี้ทางรายการของเราจะมีคำถามมาถามน้องอ้ำนะคะ นั่นก็คือ ดาวหางฮัลเลย์จะปรากฏในทุกๆกี่รอบปีคะ
75 ปีค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ ดาวหางฮัลเลย์จะปรากฏในทุกๆ 75 ปีนะคะ ขอบคุณที่โทรเข้ามาร่วมทางรายการนะคะ เดี๋ยวรบกวนน้องอ้ำส่งที่อยู่มาทางอีเมลของรายการเราได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคำถามแรก เดี๋ยวเราไปต่อกันที่สายที่สองเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ รายการตู้เพลงหรรษาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อมายค่ะ
ค่ะ คุณมายอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ค่ะสำหรับคำถามนะคะ เพลงรักแท้เป็นเพลงประกอบละครเรื่องอะไรคะ
เพลงประกอบละครคุณชายค่ะ
ว้าว เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวให้คุณไมค์ส่งที่อยู่มาทางอีเมลของรายการนะคะ จะทำการจัดส่งเสื้อของรายการตู้เพลงหรรษาภายในพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณที่โทรเข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คำทำนายบอกไว้ หากว่าเธอได้เป็นแฟนฉัน เธอจะโชคดีที่สุดไม่มีวันเสียใจ จะพบความสุขที่หาไม่ได้จากไหน หากว่าเธอมาเป็นแฟนฉัน อยู่ที่เธอที่ชีวิตเธอจะไม่สนใจ มันน้อมรับคำทำนาย รอเธอเข้ามาเข้ามาน้อมรับคำทำนาย รอเธอเข้ามาเข้ามาน้อมรับคำทำนาย
เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ฟัง มีเพลงเพราะๆโดนใจกันบ้างไหมเอ่ย ตอนนี้รายการก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ฝากข้อคิดไว้นิดนึงนะ ความรักก็อาจเหมือนสสาร เมื่อความรักเกิดขึ้นมาแล้ว มันอาจไม่มีวันสูญสลาย หรือหายไปไหนได้อีก แต่ที่เรารู้สึกว่าความรักที่เคยมีมันหายไป บางทีมันอาจจะแค่เปลี่ยนสภาพไปอยู่ในรูปแบบอื่นก็เท่านั้น
แล้วกลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา กับดีเจปีใหม่และดีเจบุ๋มบิ๋ม ในรายการตู้เพลงหรรษา กระจายเสียงจากกรมประชาสัมพันธ์กรุงเทพมหานคร FM 191 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย กระจายเสียงด้วยความถี่ 191 กิโลเฮิรตซ์ ในระบบ AM และระบบ FM ด้วยความถี่ 92.5 เมกะเฮิรตซ์ กระจายเสียงจากกรมประชาสัมพันธ์ กรุงเทพมหานคร ดำเนินรายการตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกา บัดนี้เวลา 17 นาฬิกา 30 นาที ขอให้ท่านติดตามรายการได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอให้ทุกท่านที่ติดตามรายการจงประสบความสุข สวัสดีค่ะ